คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็น เลขล่างไปกลับนะคะ ล่างไปกลับของแอดนะ อันนี้แอดตัดดับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดตัดดับให้เรียบร้อยเลย นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ งวด ชุดนี้งวดที่แล้วมันไปเข้าบนนะคะ แต่จริงอ่ะเป็นสูตรล่างนะคะ เพราะว่า งวดนี้แอดตัดสรุปให้เลยนะ สูตรนี้นะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า แอดก็ มานะมันก็ เข้านะทั้งบน ถ้ามันมาบนแอดก็ไม่เคยตัดตัวดับมันออกอยู่แล้วนะคะ เนี่ย งวดที่แล้วมันเป็นเนี่ย มันตัวเลขมันเยอะแอดเลยตัดให้เรียบร้อยเลยนะ นี่นะ แอดก็ตัดแอดตัดไม่หลุดด้วยนะคะ เหลืออยู่11คู่เห็นไหมเนี่ย มันก็เนี่ยมา มันหลุดงวดที่แล้วมันหลุดล่างนะมันไปบน35เนี่ย สูตรนี้แหละค่ะ สูตรที่แอดให้ดูเนี่ยนะ สูตรนี้นะคะ สูตรเดียวกันนะเนี่ย อันนี้แอดตัดให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวแอดไม่ตัดตัวถูกแน่นอน งวดที่แล้วแอดตัดแล้วเหลือ11คู่ มันหลุดมันไม่มีแต่มันมี35มาบนนะคะ งวดนี้นี่แอดตัดให้เรียบร้อยเลย เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เหลือ17คู่นะคะงวดนี้นะ ล่างอย่างเดียวไปกลับนะ แต่ว่ามันก็เคยหลุดขึ้นบนนะ มันถ้ามันหลุดมันขึ้นบน แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นสูตรล่างนะคะ มันก็หลุดยากอยู่นะ มันงวดที่แล้วนะมันหลุดนานๆมันจะหลุดทีหนึ่ง แอดคิดว่างวดนี้ไม่น่าหลุดนะ แล้วงวดนี้นะแอด ล่างนะแอดว่าเน้น7นะ เน้นทุกตัวในเนี้ย นะคะ ไม่เน้นทุกตัวหรอก ให้ FC หาเจ้าแม่นๆเจ้าอื่นมาตัดดับออกก็ได้นะ แต่แอดคิดว่ามานะงวดนี้นะ แอดน่ะชอบ72นะ กับ52ไม่รู้จะมาไหมนะ02เนี้ย สวยอะ สามหางนี่แอดไม่รู้จะมาไหมนะ แต่ถ้าท่านชอบก็จัดนะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ หวยไม่เข้าไม่หลุด อย่าว่ากันนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีจ้า